สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าการที่เพิ่นเฮ็ดตะไคร้เนาะตะไคร้ขายส่งออกตลาดนะครับสิเป็นจั่งใดสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตะไคร้ที่ว่าเพิ่นเอาไปขายในตลาดนั่นล่ะพี่น้องนี่นี่คือที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นมัดไว้ อันนี้มัดละโลบ่ครับนี่ โอ้มัดละโล บัดนี้เราไปส่งเขานี่ โลจักบาทครับ โลสิบบาทแม่นบ่โอ้โอ้นี่มันลงแม่นบ่ครับบางหันมันมันมันจักบาท โอ้โอ้วางหน้าแรงวางหันนี่สิบห้าบาทบัดนี้เราก็ไปเหมาเขามาแม่นเนาะอ๋อหัวใหญ่ตัวล่ะ มัน มันเป็นตะไคร้พันธุ์แม่นบ่ครับ มันบ่แม่นตะไคร้ตะไคร้บ้านเราแม่นบ่
เขาเอิ้นตะไคร้ขาว
อ๋อ นี่เขาเอิ้นตะไคร้ขาว
เป็นฟันแดงก็เลยเปลี่ยนใหม่เขา
พันธุ์แดงหัวมันน้อยแม่นบ่ครับ
โบราณเพิ่นเอิ้นผู้ไทยขาไก่แต่กี้นะ
อ๋อ สมัยแต่กี้เป็นตะไคร้
ตลาด
ขาไก่
ก็เลยต้องเปลี่ยน
ตลาดบ่นิยม เพื่อจะได้มาเอาตะไคร้ขาว โอ้ต้องล้างออกอีกบ่นี่
ล้างคัด
โอ้ต้องต้องล้างคัดออกพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ล้างตะไคร้มัน
มันจังส่งง่าย
อ๋อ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 
เพิ่นนี่เพียงแต่นั้นคือแม่นว่า
อืมคันบ่งามเพิ่นก็บ่อันนี้อีกแม่นบ่
พี่แกล้งเพิ่นจะตัวให้เฮาล้างให้เลยแม่
ห้วยกะว่าซื้อผู้ซื้อไปก็สิบ่ล้างเลยติ
ล้างเลยเหรอ
ปาดติโธ่โอ้ล้างคัดออกอย่างดีเนาะพี่น้อง
เฮ็ดบ่สะอาด
ครับเฮ็ดให้มันงามๆพอพอเป็นตาเบิ่งเนาะครับให้ให้มันเป็นตาเบิ่งนั่นล่ะ อันนี้คือมัดละโลนะพี่น้อง
มานี่จ้ะ
อ๋อเราต้องสั่งเบิ่งอีกแม่นบ่
แม่น
อ๋ออันนี้อันนี้คือคือตามที่เรากำไว้ว่ามันประมาณนี้เนาะอ๋ออ๋ออ๋อบัดนี้ส่งเขามื้อหนึ่งหลายปานใดครับนี่ อ๋อ ตามเขาสั่งบ่
ตามออเดอร์ตามออเดอร์
อ๋อ ตามออเดอร์ว่าร้อยโล
สองร้อย
อ๋อ แล้วแต่เขาสิโทรมาบอกแม่นบ่ครับ อ๋อ นี่นี่ก็พันธุ์เดียวกันเด้เนาะอันตะไคร้อันอยู่หั่นแหมอันนั้นที่ว่าอยู่ข้างทางอะ อันนี้ของเจ้าของปลูกไว้บ่
ของที่บ้าน
โอ้ของของเพิ่นนี่ อ๋อ
แต่แม่ทุกคนโหมันต้องใส่ของหลายเนาะที่นึงก็บ่หลายสิบบ่มันก็ลงก็หลายตัน
โอ้ยอย่าว่า
ร้อย
อย่าว่าสิกันนะเว้ยหลายกว่านั้น
เพราะว่าคนมันใช้กินใช้ต้มใช้แกงตลอดเนาะ ซุปของตลอดปีแหล้วเนาะอันอันตะไคร้เนาะ
เขาบริโภคเลย
ว่าส่งไปฮอดเมืองนอกพุ่นเด้เมืองนอกก็มีว่าเดะนี่ ครับ
ใส่ละจังมาถ่ายคลิป
บ้านปราสาท
ผู้ใดนี่บ่แม่นลูก
ลูกพ่อใหญ่รัฐ
นั่นล่ะก็คือว่า เศร้าเลยเป็นหมอลำไปอีกก็บอก
อันนี้ผมน้องสุดทอง อันผู้เพิ่นเป็นหมอลำนั่นผู้เพิ่นเป็นอ้ายใหญ่ เออเพิ่นไปอยู่เมืองนอก ครับผม ผู้อ้ายใหญ่เนี่ยเพิ่น ไปเมืองนอก
ที่จังไดก่อขนมเถอะ
สมบัติ เออ
สมบัติ
ครับ โอ้นี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับที่เพิ่นเฮ็ดตะไคร้ส่งตลาดเนาะพี่น้อง อันนี้คือ พาแม่บ้านมาเสริมสวยครับ สองครับ ผู้หญิงทั้งสอง อ่ะโอเคแล้วพี่น้องนี่ก็ถือว่า ให้มาเบิ่งนะครับ พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เหมาสวนมานะครับ ของตะไคร้ตะไคร้ขาว ครับ สวัสดีครับพี่น้องจั่งพ้อกันใหม่เด้อครับ